เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นบนโลกออนไลน์โดยมีการแชร์โพสต์จากผู้ใช้ Facebook ณัฐวัฒน์ ซึ่งถ่ายรูปของตนเองคู่กับป้ายที่มีภาพของตนเองขนาดใหญ่พร้อมข้อความระบุว่าเลือกตั้งเลือกคนที่รักเลือกจะพักตลอดชีวิตโปรดเลือกเราขออาสาขอความเมตตาดูแลคนที่คุณรักในวาระสุดท้ายในวันที่หยุดหายใจเลือกร้านแสดงดาวหีบศพความรู้ดีมีประสบการณ์ทีมงานคุณภาพ ในป้ายดังกล่าวมีข้อความระบุว่าพักนี้หายใจไม่ออกพร้อมสโลแกนว่าในวันที่หยุดหายใจโปรดเลือกร้านแสงดาวหีบศพสี่แยกไฟแดงบ้านหมอท่าเรือขออาสาขอความเมตตาดูแลคนที่คุณรักในวาระสุดท้าย โดยมีการเปรียบเทียบว่าได้ไอเดียมาจากเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลซึ่งจะมีการเลือกตั้งในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนี้